อีกแล้วครับ นี่ครับโดนอีกแล้วครับ ดูซิว่าจะเช็คอินได้ไหม โดนแล้วครับโดนแล้วครับ อุ้ยโดนแล้วครับโดนคู่ครับ โอ้โหโดนคู่ครับโอ้โหนี่วิ่งคู่วิ่งคู่ วิ่งคู่ครับ เดือดละวันนี้เช้าเนี่ย โดนคู่ครับโดนคู่โอ้ยวิ่งอยู่ที่ไหนแล้วครับนะ โอเคโอเคเสียวมันไปมาไฟกันเฉย โอ้โห ไปไหนแล้วไปไหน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  เดี๋ยว พี่สาวครับผมรบกวนขอสวิงหน่อย นี่ครับ โดนคู่ครับโดนคู่ครับแพ็คคู่ พี่ไม่ตกแล้ว <laughs> ถ่ายวีโอก่อนโอ้ยถ่ายวีโอก่อน เดี๋ยวจริงๆผมถ่าย GoPro ให้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมไปส่งให้ เอาถ่ายไปก่อนก็ได้นะครับไหนครับ ไหน พี่ เดี๋ยวไอ้เฮ้ย โอ้โหตายแล้ว ได้ไหมได้ไหม ใจเย็นช้อน ได้ไหมครับช้อนได้ไหมช้อนเป็นไหม เอามาของผมอีกตัวหนึ่งของผมอีกตัวหนึ่งของผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา โอ้โหแจ๋วขอบคุณครับ วุ่นวายแล้ววันเนี้ย
นี่ค่ะเดี๋ยวมาถ่ายรูปคู่ให้
ต้องอย่างนี้ แพ็คคู่ ห้ามใช้มือจับนะครับเดี๋ยวมันสลัด
มันทำไมนะคะ
ติด เดี๋ยวมันสะบัด
Gripper
ห้ามใช้มือจับเบ็ดนะครับ ผมเห็นหลายคนแล้ว เบ็ดทะลุหลังมือเลยครับ อ่ะ คลิปไป gripper ไหม เนี่ยครับมันกินหมึกเนี่ยหมึกทุกดอกเลย
ใช่เมื่อกี้ ถ้าไม่ใส่หมึกนี่ มันไม่ค่อยสนเท่าไหร่
ถ่ายรูปให้เป็น trophy
ถ่ายรูปเลยยก2ตัวเลย gripper นะครับนั่นแหละ นี่ว้าอ๋อตัวนี้ของผม
สอง น้องต่ายถ่ายไหมคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
หนึ่งสอง
จูนี่ถ่ายครับนี่ดูพี่เขาไง2ตัวเลย2ตัวเลยโหดจัดทางนี้ครับ นี่เดี๋ยวเข้ากล้องนะเข้ากล้องทางนี้นะครับนี่กุเราคลองด่านมาถึงแล้ว
โอเค
นะครับปิดหน้าลอกนิดนึงครับปิดหน้าลอกนิดนึงครับ กัดคู่กัดคู่ ระวังไปพันกันนะครับ กัดคู่กัดคู่ ผมเก็บก่อนเลยนู่นอะไรกระโดด ใจเย็นครับใจเย็นครับ กัดคู่กัดคู่
ล้างไว้ก่อน
กัดคู่
ไม่ต้องนั่น
ใจเย็นปิดถ้าเบรกนิดนึงครับเดี๋ยวระวังมันไปพันกันอย่างเดียวครับ กัดคู่กัดคู่ของพี่สาวอยู่ไหนละ กัดคู่กัดคู่ ใจเย็นครับค่อยๆเล่น โอ้โหใจเย็นครับใจเย็นครับถ้ามันจะวิ่งก็ปล่อยมันไปก่อนครับอย่าเพิ่งไปงัดมันอย่างนั้นเดี๋ยวขาดอ่ะถ้ามันจะวิ่งก็ปล่อยมันไปก่อนครับ นี่เช้านี้น้ำเช้าครับพี่ โดนแล้วอยากโดนกุเลาพี่เขาบอก <laughs> อยากตกกุเลา พันกันไม่เอ่ยเนี่ย พันกันไหมระวังมันบาดกันขาดนะ โอ้ยนี่อุ้ยนั่นไงโอ้โห ไปแล้วหนึ่ง ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวพี่สาวใจเย็นนะครับ ใจเย็นใจเย็น โอ้โหไปน้ำกระจายเลยตัวเมื่อกี้
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
เมื่อกี้น่าจะ 3 โลได้กูเรา
กูเราครับกูเรากูเรา เอาละครับนี่ครับนี่ครับมีพี่ผู้หญิงครับพี่ผู้หญิงก็ตกได้นะครับลงเรือผมก็หลายคนแล้ว นะครับแต่ห้องน้ำมันจะเข้าลำบาก <laughs> นี่ครับ ผมถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับเดี๋ยวผมเอาไปลงช่องเป็นผลงานหน่อยครับ YouTube
ค่ะ
ต้องขออนุญาตก่อน <laughs>
อาจจะทุเรศนิดนึงนะ
ไม่ขึ้น <laughs> ไม่ขึ้นใจเย็นครับใจเย็นครับถ้ามันวิ่งก็ปล่อยมันครับถ้ามันวิ่งปล่อยมันครับอย่าไปหมุนครับถ้ามันวิ่งปล่อยมันแต่พอมันหยุดปุ๊บเราก็งัดแล้วก็ค่อยหมุนครับอย่าเพิ่งไปหมุนครับ งัดแล้วค่อยหมุนครับงัดก่อนแล้วค่อยหมุนครับนั่นแหละครับแต่ถ้าเขาวิ่งปล่อยเขาครับอย่าเพิ่งไปหมุนครับเดี๋ยวมันสวนกันขาด ปลามีไซส์ครับเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆอย่าไปกระชากครับเดี๋ยวหลุดโอ้โหดูกดกด กด กด ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ตัวแรกเอาก่อนเฮ้ยตัวที่สองอ๋อตัวแรกของพี่เขา ไหนมายัง ใจเย็นครับค่อยๆงัดตัวแรกหอบแล้ว
ตื่นเต้น
โอ้โหดูวิ่งอย่าเพิ่งไปงัดครับอย่าเพิ่งไปงัดใจเย็นครับถ้าเขาวิ่งปล่อยเขาไปก่อนครับ เดี๋ยวพอถ้าเราเขาวิ่งเรางัดเดี๋ยวเผื่อมันขาดครับ แบบแรงบวกชนกันอ่ะปึ๊ก
สงสัยต้องไปเล่นเวทแล้วล่ะ
โอ้โห ตัวเดียวเอา นี่เดี๋ยวผมได้ช็อตนี้ไปลง นี่มีพี่ผู้หญิงก็ตกได้นะครับกุเลาคลองด่าน ใจเย็นครับใจเย็นค่อยๆงัดขึ้นมาครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆนั่นนะครับดึงเนิบๆขึ้นมาเรื่อยๆครับ เอาขึ้นมาให้ได้ถือว่าเช็คอินแล้ว ยังไม่เห็นตัว ยังถือว่ามาไม่ถึง
มันไม่เห็นมันเลยอ่ะ
ปลามีไซส์ครับเนี่ย2 โล 3 โล ผมเคยได้4 โลกว่านะ5 โล 2เคยได้ใหญ่สุด5 โล 2ใจเย็นครับใจเย็นมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหเริ่มเลยใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนหมุนดีๆเชิดหัวมาให้ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมุนไม่ได้เลยต้องยกคันนี้นึง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเริ่มเทิมเลย ไปอีกแล้วไปอีกก๊อก ไปอีกก๊อกไปอีกก๊อกหนึ่ง
ไม่เห็นอะไรขึ้นมาตรงนี้นะ
ผิวน้ำแล้วนะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเข้าใหม่เดี๋ยวเข้าใหม่เดี๋ยวเอาของพี่เขาก่อน มาแล้วใจเย็นครับใจเย็นงัดงัดงัดคันขึ้นครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆยกเขาขึ้นมาครับ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆใจเย็นครับตัวใหญ่ด้วยนะ ใจเย็นใจเย็นนี่มายกหัวขึ้นมานิดนึงครับ โอเค โอ้โหเริ่มเทิม
บ้าไปแล้ว เข่าอ่อนเลย
กุเลาควาย
เก่งไหมเธอ
กุเลาควายโอ้โหใหญ่กว่าของผมอีกอะ เริ่มเทิมเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงครับ
ได้เมื่อกี้
เสียดายเมื่อกี้ของพี่เขาก็โดนกัดสองกันพร้อมเลย
มันเก่าเกี่ยวมุมปากเลยเนี่ย
นี่โอ้โหเป็นไงครับนี่โอ้โหนะพี่ผู้หญิงเขาก็ได้ไซส์2 โลกว่าสวยเลยแป๊บนึงครับ มันหยิบสวิงให้ผมหน่อยครับ ใจเย็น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 
ไม่
เอา พี่จิกไปเลยเลยครับเอาอ๋อ
เดี๋ยวผมช่วยให้ไม่เป็นไร
โอ้ย นี่ไซส์ครับปลาใหญ่ครับ กัด2ที ปล่อยลงมาซ้ำเลย เนี่ยโอ้ยดูตัว โอ้โห
ใหญ่
2 โลกว่า
2 โลกว่า
ให้ถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้ครับได้ <laughs> อะไรครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเข้าให้ใหม่นะครับพี่แป๊บนึง
ต้องเอาขึ้นป่ะคะ
เอาขึ้นก่อนก็ได้ครับ สุดยอดตัวแรก ปล่อยลงไปเลยครับปล่อยไปหน้าดินเลยครับเดี๋ยวก็โดนครับ แหมถ้าแดดออกสักหน่อยนะผมชอบแดดให้แดดมันออกหน่อยแบบมันเหมือนเหยื่อมันจะทำงานได้เต็มที่นะ ใช่ครับ โอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ย
ใช้ลงกินแล้วแบบ ไม่เหมือนท่าเมื่อกี้ท่าฉันเมื่อกี้ทรงทุเรศมากอ่ะ
<laughs> รบกวนโยนสวิงให้นิดนึงครับ ไม่เป็นไรครับผมช้อนเองได้มาตกเลยครับ ครับ
ได้ยินเสียงนี่เลย มันดึงแรงเนาะ
<laughs> ครับ
เหมือนเมื่อกี้มันไม่ยอมหยุดเลยอ่ะ
ครับ ปลามันมีไซส์ครับ คือถ้าพอเขาหยุดแล้วเราก็ค่อยโยกเขาขึ้นมาครับ โอ้โหไซส์ ไป โดดโดดโดดเฮ้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด ไม่ต้องไม่ต้องกลับไปกับพี่เขาไอ้หนู
ใช่ แต่ส่วนใหญ่ไซส์นี้เขาไม่ค่อยใช้ทำปลาเค็มใช่ไหมคะ
ผมทำนะครับจากปลา3 โลก็จะเหลือโลครึ่ง
อ๋อ
ใช่โอ้โหอร่อยมากเลยนะ ผมทำครับผมเอาไปทำ เพราะขายก็ได้เท่าไหร่เอง160
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับไซส์เนี้ย
โลนึงใช่ไหมคะ
โลละ160ครับ
อุ้ยแต่มันก็ยังถูกกว่าปลาดาบอีกเหรอ
ไม่ขายส่งเขาไง
ถูก ขายส่งแม่ค้า ขายส่งแม่ค้าครับ
อ๋อ
โล160หืมตัว สุดยอด
อู้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
สองคันคู่เลย โอ้โหกด
ไม่ใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าวะ
นี่เปล่าครับของพี่กินก่อนครับ ระวังมันมาไฟกันอย่างเดียวก็พอครับ
มาแล้วขึ้นมาแล้ว
ใครมาก่อนว้ายระวังขาดระวังขาด ระวังขาด เอ้ยนั่นไงขาดว่าแล้วเชียว
ขาดเลย
มันไฟกันครับ
ไม่ใช่ค่ะเหรอ
ขาด สายมันพันกันครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ ต้องงัดขึ้นครับงัดแล้วก็ม้วน
เธอต้องปิดเบรกนิดนึงว่ามันเบรกหวานไป
ใช่ อย่าแน่นมากครับงัดขึ้นแล้วก็ค่อยม้วนครับพอปล่อยคันลงแต่พอเขาวิ่งก็ปล่อยเขาครับ
เราแรงหมดแล้วไง
<laughs> โดนตัวที่สองแรงหมดแล้ว
ไม่หมายถึงมันแบบ น่าจะไม่ถนัด
สองตัวแล้ว
เดี๋ยวต้องไปเล่นออกกำลังกายแบบยกเวทอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ซ้อมยกเวทก่อนแล้วเดี๋ยวปลาดีๆค่อยกลับมาอัดใหม่ <laughs> ขาดไปหนึ่ง
เสียดายจัง มันเป็นเพราะคันเราที่ไปบังคับของเขาใช่ไหม
ใช่ครับมันอย่างนี้แหละครับปกติ ถามว่ามันไฟกันอย่างนี้แล้วโอกาสเพราะว่าตัวมันใหญ่ครับใช่ไหมปลามันวิ่งครับ เนี่ยดูตัวดิ
โอ้
ตัว
นะ อ๋อ ดื้อนะเนี่ยเราอะ เกือบตาย
เกือบตาย
อ้วนเมียขอโทษนะ
เดี๋ยว มางี้มางี้มางี้เอาลอดใต้ลอดใต้
ต้องยกก่อนนะ
อ่า อุ้ยเดี๋ยวคันตกนะ แล้วระวังขาพี่เดี๋ยวพี่ อยู่ไหนอยู่ฝั่งไหนเดี๋ยว
อยู่ฝั่งนี้
โอ้พี่ต้องยืนแล้วล่ะ เดี๋ยวพี่หนีอย่าเพิ่งนะ เอาพี่ลอดใต้ลอดใต้เอาเดี๋ยว เอาไปครับเล่นต่อไปเลยเดี๋ยว เอาไม่งดเอาไม่งด โอ้โหไปอีกแล้ว เฮ้ยแต่ละตัว อยู่ เฮ้ย แต่ละตัว โอ้โห ลมไม่เป็นใจเลย
ยกสอง
ขาด
นี่ขนาดย้ายเฉยๆนะเนี่ย